ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 9 โมงกับ 54 นาทีนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันโดนอีกแล้วครับนะ <laughs> ขยันโดนจริงๆเนี่ย เลือกทีมไหนเป็นต้องโดนใบแดงนะครับ คู่เลือกเมื่อวานนี้ก็คือ UC Dublin เจอกับ TT United นะครับ ก็เป็นฝ่ายยิงได้ตามที่เราวิเคราะห์แหละ แต่ว่ามันเป็นลูกที่ไล่ตีเสมอแล้วโมเมนตัมกำลังจะมาทางเจ้าบ้าน UC Dublin ก็โดนแดงซะงั้นนะครับ ก็จบข่าวครับ ถ้าต้องการยิงแล้วโดนใบแดงส่วนใหญ่มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้วครับ 10 ตัวจะไปยิง 11 ตัวยังไงนะครับ ก็จบด้วยผลเสมอไป 1-1 นะครับ ส่วนผลการแข่งขันเมื่อวานนี้นะครับ ชาร์ปส์บอกก็สวมบทโหดครับ ไล่ถล่มโรเซนบอก 4-1 ครับนำขาดตั้งแต่ครึ่งแรกเลยครับ 3-0 นะครับ ไอร์แลนด์พรีเมียร์นะครับ กันเวก็เอาชนะวอเตอร์ฟอสไป 1-0 นะครับโบฮีเมียนเสร็จครับ แพ้ต่อสลิโกโลเวอร์ทีมที่เหลือแค่ 10 คนไปถึง 0-2 นะครับดันดักนะครับ กระแสแรงเมื่อคืนก็ทำได้นะครับ ถล่มด็อกเคด้าไป 4-2 นะครับ โรมาเนียเนี่ยตายกันเกลื่อนครับ บรรดานักวิเคราะห์ทั้งหลายนะครับ ในคู่ของฟาลูคอนสแตนตานะครับ ก็เล่นในบ้านแพ้ต่อยูนิเลียไป 0-1 ครับแหมต่อลูกต่อลูกควบละราคาล่าสุดเนาะแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเฮอร์แมนสตัดก็เสมอกับ CS คาอิโอวาไป 0-0 นะครับ ในไอร์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับไอร์แลนด์ดิวิชั่น1คอกซิตี้จ่าฝูงก็ไม่พลาดนะครับ เอาชนะไป 1-0 แต่ว่าราคาที่ผมบอกว่าผิดมันในบอร์ดมาตรฐานที่ผมเอามานะมันถูกอยู่นะ จนดึกผมไปดูมันก็ยังต่อครึ่งลูกนะครับ แล้วก็เฉือนแค่นั้นนะครับ แต่ว่าราคาหน้าบอร์ดอ่ะมันลูกควบ มันแปลกตรงนั้นแหละนะครับ ในขณะที่อันดับ 2 อย่างแอตลอนทาวเล่นในบ้านนะครับ ก็ถล่มลองฟอสทาวไป 4-1 ที่ 1 ที่ 2 เขาเล่นในบ้านเขาเอาชนะได้ครับ แล้วดันมาเลือกอันดับ 3 UC Dublin นะครับ เล่นในบ้านก็ทำได้แค่เสมอกับ TT United ไป 1-1 นะครับเคอรี่ FC นะครับ ก็เสมอเบวันเดอร์เลอร์ไป 3-3 แล้วก็ปิดท้ายด้วยเวกฟอร์ดยูทนะครับ ก็ถล่มคอปลัมเบอร์ไป 3-0 นะครับ ในไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับ นี่ไง ไอ้กรินดาวิกแหมเวลาเราไปตรงข้าม เราเสร็จพอมาเมื่อคืนเราข้ามมันก็เละ <laughs> IR เลกยวิกนะครับ ก็เปิดบ้านไล่ถล่มกรินดาวิกไป 3-0 นะครับ นี่คือผลเมื่อวานนี้นะครับ ทีนี้ในค่ำคืนวันนี้เราดูว่ามีคู่ไหนลงทำการแข่งขันบ้างนะครับ ก็เยอะนะ เยอะ ก็เอาอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะทอนลงเป็น 2 คลิปแล้วกันแล้วก็ เอาคลิปแรกก็คือ เป็น นอร์เวย์นะครับนอร์เวย์เอลิเตเซเลียเนี่ยทำอยู่ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็อีกคลิปหนึ่งเนี่ยค่อยมารวบเอาพวกนี้ลงนะ เป็นสวีเดนออสเวคานโรมาเนียซูเปอร์ลีกรัสเซียซูเปอร์คัพ แล้วก็ฟินแลนด์ดิวิชั่น2นะครับฟินแลนด์ดิวิชั่น2เมื่อวานเนี้ย ราคาเนี่ยเหมือนกันเลย2คู่ทำได้คู่หนึ่งนะ มันทำได้คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งเสมอ 0-0 นะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่นอร์เวย์เอลิเตเซเลียนเลยนะครับ ก็ มีช่วง ยังไม่ดึกมากครับ4ทุ่มเนี่ย5คู่แล้วก็มี ขยับไป6ทุ่ม15 1คู่แล้วก็ปิดท้ายด้วยตี 3นะครับ จะเลียนแบบสเปนแล้วเนี่ย <laughs> นอร์เวย์เนี่ย นะครับ อ่ะเราไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับก็ คลิปพวกนี้นะครับเหมือนคล้ายๆที่ผมบอกอ่ะ คือให้เพื่อนๆได้เห็นราคาได้เห็นคู่แข่งขัน ได้เห็นการราคาเปิดราคาไหลนะครับแต่ว่า อย่างอื่นไม่ได้นำมาพูดถึงนะครับเพราะจำนวนคู่มันมากเราก็จะให้เห็นแค่เรทราคาแล้วก็ลักษณะการไหลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็ลอง ดูไว้เพลินๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าราคามันก็จะไปดีดตอนค่ำอีก แต่ว่าอย่างน้อยๆเพื่อนๆก็มีข้อมูลแล้วว่าอะไรยังไงใช่ไหม อ่ะคู่แรก4ทุ่มนะครับเฟรดริกสตัดจะเจอกับโมนะครับ ไอโมเนี่ย อันดับดีกว่าแน่นอนนะครับ โมเนี่ยอยู่อันดับ3ไปเยือนเฟรดริกสตัดอันดับ5นะครับถือว่าอันดับไม่ไกลกันนะครับแต่ชื่อชั้นของโมก็เหมือนจะดูคุ้นหูและดูดีกว่าใช่ไหม ราคาจากบอร์ดมาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่า เขาเปิดมาที่ปอขาวนะให้ทีมเยือนอย่างโมเนี่ย บุกมาต่อปอขาวนะครับก่อนที่จะ ถอยล่นลงไปเหลือปอลบ10นะครับราคา ให้น้ำเพิ่มขึ้นพูดง่ายๆนะครับให้น้ำเพิ่มขึ้นแต่ว่า ถ้าเราดูกันที่ หน้าของ fixed odds นะครับต้องบอกว่าเป็น fixed odds ที่ค่อนข้างสูสี นะครับดูทรงนี้นะครับ เนี่ย แถมตรงนี้อาจจะต่ำลงสักนิดนึงนะครับอาจจะต่ำลงสักนิดนึง ดูจากเรทราคาเนาะ จากเรทราคาเนี่ย เพื่อนๆผมว่ามันกดน้ำโมทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นใน handicap เต็มเกมจ่ายแค่86นะหน้าปอ ครึ่งลูกเนี่ย ได้เต็มเสียถึง88นะครับต้องบอกว่าเป็นราคาที่เอามาข้างบอลต่อนะเนี่ยสองราคาเนี้ยนะครับ ในขณะที่ราคาของ handicap ครึ่งแรกก็เห็นอยู่ครับราคาหน้าเสมอเนี่ยจ่ายแค่58นะครับถ้าต่อปอเนี่ยได้เต็มแต่ก็ยังเสีย86นะครับ ก็พูดง่ายๆ มีโอกาสไปยิงเฉือนในครึ่งหลังอะถ้าดูราคาครึ่งแรกเนี่ยยังดูสุ่มเสี่ยงใช่ไหม แต่ดูสูงแรกนะครับ สูงแรกเนี่ยเปิดมาที่ลูกควบได้เต็มเสีย 83 แล้วลูกแค่ 66 ถ้าดูราคาแบบนี้เขาก็ค่อนข้างคิดว่า ครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์นะครับ ครึ่งแรกน่าจะมีสกอร์ คู่นี้ผมยังมองว่าโม ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตบุกไปแพ้เฟรดริกสตัดดอกนะ แต่ว่า มันจะเบียดเอาชนะได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ทั้ง handicap แล้วก็ fixed odds มันก็ทรงนั้นอยู่แล้วนะครับ เชื่อว่าโมจะไม่แพ้นะ แต่จะชนะได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ไปคู่ที่2นะครับ ออสกับฮามคามก็4ทุ่มนะครับ คู่นี้เขาให้เจ้าบ้านออสยืนพื้นที่ป-5น้ำล้นพอสมควรเลยนะครับ เห็นไหม ป-5ยืนเลยอ่ะไม่ลงไปหน้าเสมอนะ ทั้งที่ราคาขนาดนี้มันต้องมีเสมอบวก10แล้วนะครับมันไหลแข็งไว้อย่างนี้ นะครับ ไหลแข็งไว้อย่างนี้ ทีนี้ ราคา fixed odds แบบนี้อีกแล้วนะครับ ถ้าช่วงมามันมานะ เพื่อนๆบอกก่อน ไอ้ช่วงที่แบบต่อน้ำล้นๆ แล้วก็ fixed odds สูงๆอ่ะ เวลามามันมาแบบติดๆๆแต่เวลามันไม่มามันก็ไม่มา <laughs> แต่เวลามันไม่มามันก็ไม่ถึงแพ้ไง อย่างไอออสเนี่ยผมก็มองว่าวันนี้มันก็ไม่น่าถึงแพ้ ราคามันแข็งอย่างนี้ด้วย แล้วมันเป็น rate ราคาแบบทรงเนี้ยทรงเนี้ย ทรงปอน้ำล้นแล้วก็ fixed odds อยู่สูงๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ ได้เป็นเจ้าบ้าน ผมว่าคู่เนี้ยก็ยังน่ากัดฟันอยู่ออสต่อหน้า เสมอบวก10เสมอ 7-6 ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็มีโอ้โหดูหน้าปอ เพื่อนๆดูหน้าปอนะ ปอเนี่ยได้เต็มเสียถึง 92 นะครับ เต็มเนี่ยเสียถึง 92 นะ สูงแรกดูน่ากลัวนะครับ สูงแรกดูน่ากลัว เพราะว่าเปิดมาที่ลูก 65 เลยนะครับ แล้วก็ handicap ครึ่งแรกหน้าเสมอ นี่ก็จะเป็น ผมมองว่าอาจจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่มันจะไปรู้ผลแพ้ชนะในครึ่งหลังนะ คู่นี้ยังอยู่ออสนะครับ อยู่ที่ราคาต่อแข็งนี่แหละ นะสองคู่เนี้ย โมก็ต่อปอนะครับ แล้วก็ออสเนี่ยต่อเสมอบวก10ได้ก็ต่อไป หรือต่อปอลบ5ก็ต้องกัดฟันต่อออสนะครับ คู่ที่3 4ทุ่มเหมือนกันครับริวสตอมจะเจอกับสตอมก็เซตนะครับ คู่นี้โอ้โห ราคาเปิดมาเนี่ยให้ริวสตอมเป็นต่อครึ่งลูกลบ10นะครับ ก่อนที่จะไหลลงมาเหลือแค่ปอลบ10นะครับ โอ้โห ลงเยอะมากครับ จากครึ่งลบ10นะครับ ลงมาเหลือปอลบ10นะครับสำหรับริวสตอมนะครับ ตอนแรกเนี่ย บอลบีบนะต้องชนะ เสมอเสียเต็มเลยต้องชนะอย่างเดียว แต่พอราคาล่าสุดเนี่ยแบ่งรับแบ่งสู้ละอ่ะ ถ้าเสมอเสียครึ่งกันแล้วกันถ้าชนะเองเอาไปเท่าเดิมอย่างเงี้ย-10เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า ทรงของหน้าปอนะ มันผ่านนะ ทรงของหน้าปอเนี่ยมันผ่านนะ คือ ไอ้หน้าปอเนี่ยมันแบ่งรับแบ่งสู้ละอยู่แล้วราคาเนี้ยนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ก็ไม่ใช่การันตีว่ามันจะชนะนะริวสตอมแต่มันในความรู้สึกผมอะ ตอนครึ่งลูกเองไม่ผ่านใช่ไหมตอนครึ่งลูกเองไม่ผ่าน แต่พอ เองลงมาหน้าปอเองผ่านเนี่ยแสดงว่า โอกาส พอมี พอไปแต่ไม่ถึงแพ้ นะราคามันคือมันมาผ่านที่หน้าปอมันเป็นสับเซตอะ <laughs> ยังไงอะคือ ตัวเล็กกว่าแต่ให้ผ่านแต่พอขยับไปครึ่งลูกไม่ให้ผ่านอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าเอ้ยมันก็มีโอกาส 50-50 ในการเสมอกับชนะผมก็มองว่าริวสตอมจะไม่แพ้วันนี้ นะครับเพราะงั้นถ้าหน้าปอ 86 ก็ต้องกัดฟันอยู่ริวสตอมอะนะครับเพราะงั้นเนี่ยโอ้โห3คู่แรกในเวลา 4 ทุ่มเนี่ย ผมมองว่าหน้าปอต้องต่อแหละโม ออสริวสตอมนะครับ ทีนี้มาคู่ที่มันต่อแพงซะแล้วนะครับ โบโดกิมนะครับโบโดกิมเนี่ยจ่าฝูงนะครับโบโดกิมจ่าฝูงใช่ไหม โบโดกิมจ่าฝูง ไปเยือนโอ้โหน่าจะบวยมั้งเนี่ยซานเดฟยอร์ดอันดับ16เนี่ยนะครับ ราคา ไม่โอเคเท่าไหร่นะ บุกไปเยือนเขานะครับเจอทีมระดับบวยนะ16ทีมมั้งเดี๋ยวนะผมขออนุญาตดูอีกทีนะ ใช่ไหมน่าจะบวยนะครับซันเดฟยอร์ดเนี่ย ปรากฏว่านะครับ ราคาเปิดมาลูกเดียวอะ ลูกเดียวน้ำล้นด้วย เห็นไหม ก่อนที่จะขยับมาเป็นลูกควบก็ยังให้น้ำล้นเหมือนเดิมนะครับก็ยังให้น้ำล้นเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยนะ น้ำล้นต่อน้อยๆไม่ได้จำไอ้หน้าปอ-5แล้วพอไหลไปก็ยังปอ-5ล้นกว่าไหม สุดท้ายมันก็จะเฉือน 1-0 ใช่ไหม สุดท้ายมันก็จะเฉือน 1-0 ใช่ไหม อย่างคู่เนี้ย ผมก็มองว่า มันออกจะทรงนั้นแหละอย่างดีโบโดกิมก็เสียครึ่งเดียว แต่ถามว่า ให้ตรงข้ามโบโดกิมไหมไม่นะ <laughs> ผมคงไม่นะ เนี่ยราคาแข็งแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวค่อยดูสิ มันหลอกล่อสำหรับ คนที่ชอบแบบราคาแปลกๆอะนะราคาที่มันต่อน้อยได้น้ำลดงี้ไม่มานะครับก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่า เท่าที่ดูในพักหลังเนี่ยราคาทรงเนี้ยอย่างดีคุณก็กินได้ครึ่งหนึ่งถ้าคุณลองอะนะผมไม่รู้นะอันเนี้ยให้สังเกตกันนะครับ ทีนี้ ให้ไปดู Fixed Odds นะครับ Fixed Odds ที่ราคาเปิด1ลูกนี่นะครับ Fixed Odds ที่ราคาเปิด1ลูกเนี่ยก็ยังต้องบอกว่ายังไม่ผ่านเลยนะ เนี่ย ยังไม่ผ่านเลยนะมันเป็นแค่ราคาครึ่งลูกเองนะเนี่ย คือมันก็มองถ้ามองจาก rate ราคาเปิดกับ handicap เนี่ย ก็มองได้ว่าเฮ้ยโบโดกิมเต็มที่ก็ เล่นเสียวไปเสียวมาก่อนสุดท้ายจะเบียดเอาชนะ 1-0 2-1 อะไรอย่างเงี้ย กับราคาเปิดนะ พอเปิดอย่างนี้พอไหลแม่เจ้าทำไมมันไหลขยับไปลูกควบเลยตอนลูกหนึ่งมันก็จะไม่รอดอยู่แล้วนะครับ พอไปลูกควบนะครับพอไปลูกควบก็ไม่ต้องลุ้นอยู่แล้วนะครับ <laughs> มันจะผ่านได้ยังไงล่ะลูกหนึ่งยังล่อแร่เลยนะครับ แต่ว่าราคาตัวที่2เนี่ยราคาที่ไหลมาเนี่ย มันยังดูปริ่มๆในราคาลูกหนึ่งอะนะ มันยังดูปริ่มๆนะ ก็ยังถือว่า ดูจาก fixed odds แล้วก็ handicap ที่ไหลยังเชื่อว่าโบโดกิมจะเก็บ3แต้มได้นะครับแต่ถามว่าให้ต่อเกินลูกไหมอย่าเลย ถ้ารักถ้าชอบโบโดกิมแล้วคิดว่าเฮ้ย ยังไงซันเดฟยอสมันก็เอาไม่อยู่เนี่ยให้ยืนไว้ที่ลูก 7-4 นะครับ ลูก 7-4 ก็ไม่น้อยแล้วเพื่อนๆ100ได้74 1,000ก็740ใช่ไหม จะไปน้อยตรงไหนอ่ะไม่น้อยนะ แต่ว่า safe เยอะนะครับแล้วก็ ดูจากทรงราคาแล้วโบโดกิมก็ยังน่าจะเก็บ3แต้มได้อะนะ แพงก็ยังต้องไปอะเนาะ <laughs> ไวกิ้งกับคริสเตียนซุนนะครับไอ้ไวกิ้งนี่ เราจับมันทีไรนี่เป็นเรื่องทุกทีนะครับ ไวกิ้งอันดับ4คริสเตียนซุนอันดับ7นะครับก็ถือว่า ใกล้นะใกล้เคียงกันนะแต่ว่าราคาไวกิ้งอ่ะ มันต่อระเบิดเถิดเทิงไปเลยนะครับต่อระเบิดเถิดเทิงไปเลยราคาเนี่ยแข็งยืนที่ ครึ่งลูกขาวเลยนะครับเอ้ยลูกควบลูกครึ่งแหมลิ้นนี่ไม่ไปด้วย ราคาแข็งอยู่ที่ลูกครึ่งขาวเลยไม่มีลงเลยนะครับ ไม่มีลงเลยแล้วก็ ถ้าไปดูใน ใน Fixed Odds อะ ถ้าไปดูใน Fixed Odds อะ ผมว่ามันได้ว่ะ <laughs> สูสีอะลูกเนี้ยคู่เนี้ย เชื่อว่าโอกาสเม็ดที่2ของไวกิ้งเนี่ยได้ลุ้น ได้ลุ้นนะ จะลุ้นอยู่ลุ้นไป <laughs> แต่เชื่อว่าคู่นี้ก็ยังเป็นไวกิ้งที่จะเก็บ3แต้มได้นะครับ เพราะดูแล้วราคามันไปหมดเลยนะ คู่เนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นคู่วิเคราะห์หน้าช่องว่ะอยากลองราคาลูกครึ่งดูบ้าง อยากดูว่าราคาลูกครึ่งเราจะวิเคราะห์ จากเรทราคาพูอื่นๆออกมาได้ทรงไหนนะครับเพราะดูแล้วราคาโอ้โหมันน่าวิจารณ์มากเลยนะเนี่ย ดูครับสูงแรกเนี่ยลูกครึ่งลูกควบได้ 7-2 ราคา handicap ครึ่งแรกครึ่งควบ ถึงจะได้เต็มอ่ะแต่ครึ่งควบต้อง2เม็ดนะ แล้วถ้า ขอแค่นำเนี่ยครึ่งลูก 7-3 เองโอ้โหดูคริสเตียนซุน มันห่างชั้นขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็อันดับใกล้กันนะ ไวกิ้งอ่ะ ไวกิ้งอ่ะเนี่ยไวกิ้งที่4คริสเตียนซุนที่7นะครับแต่ว่าราคานี่ระเบิดเลย เนี่ยคู่นี้แหละน่าจะเป็นคู่นี้แหละได้วิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้น่าจะมันคู่นี้นะครับ แล้วก็ปิดท้าย ยังครับเป็น SK บานเจอกับเฮาเกซุน หกทุ่มสิบห้า นะครับโอ้โห บานมาอีกแล้วบานเทอร์เลอร์เลยครับราคานี่ เปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2นะครับจาก -5 ไหลแรงไปที่ -10 อีกอ้าว แต่ยังเป็นลูกครึ่งควบ2เหมือนเดิมนะครับ ผมมองว่าเรทราคานะเรทราคาเนี่ย ราคามัน2เม็ดอะเพื่อนๆราคามัน2เม็ดอะ ดูแล้วโอกาสที่ บานจะชนะช่วงห่าง2ลูกก็เป็นไปได้เลยนะครับเพราะ fixed odds เนี่ย มันค่อนข้างผ่านตั้งแต่ราคาเปิดยันล่าสุดนะสำหรับ SK บานนะ แล้วน้ำเนี่ย ก็ดีขึ้นนะครับ ถ้าจะอยู่ SK บานต้องอยู่เนี่ยลูกครึ่ง 7-2 อ่ะ นะครับเพราะเชื่อว่าบานไม่น่าจะทะลุไปถึง 3-4 เมตรนะ ผมว่ามันจะชนะ 2-0 3-1 เนี่ย ราคาสวยนะไวกิ้งกับ SK บานเนี่ย2ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยสวย และถึงแม้ว่าไอ้คู่ โบโดกิมจะไปเยือนบวยเนี่ยแต่ผมก็ยังมองว่า ก็ยังน่าอยู่โบโดกิม3ตัวต่อเนี่ยน่าอยู่นะผมมองว่าโบโดกิมไวกิ้ง SK บานเนี่ย นะครับแต่ว่าเลือกราคาที่มัน safe หน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองเช็คน้ำหนักในช่วงค่ำดูนะครับลองเข้าไปดูหน้าบอร์ดว่าเฮ้ยราคามันไปทรงไหนนะครับเพราะว่า ตอนค่ำผมคงทำให้ไม่ได้หรอกทุกคู่นะครับนี่ช่วงเช้าเนี่ยมันพอได้นะครับช่วงค่ำเนี่ยได้คู่หนึ่งก็ยังยากแล้วนะครับเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดนะครับผมต้องให้ทัศนะภายในกลุ่มเนี่ย ประมาณช่วงทุ่มครึ่งถึง2 ทุ่มก่อนหน้านี้นะครับทรงเนี้ย เพราะงั้น ไม่สามารถที่จะมาทำแบบนี้ให้ได้นะครับในช่วงค่ำนะครับ ปิดท้ายตี 3ทอมโซ่เจอกับ KFUM ออสโลนะครับ ราคานี่ ไอเจ้าบ้านทอมโซ่ดูไม่ดีอ่ะ สตาร์ทมาครึ่ง-5แบบวัดใจเลยนะครับครึ่ง-10นี่เนาะ ครึ่ง-10เพราะว่า9 2ฝั่งนะครับ ครึ่ง-10มาเหลือปอเอง <laughs> จะปอ-10อยู่แล้วนะครับ ไปดูดิมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอันดับคู่นี้นะครับทอมโซ่กับ KFUM ออสโลโอ้อันดับสูสีครับ ทอมโซ่ยังจะดูแย่กว่าแล้วก็อยู่ใน พวกโซนท้ายอะเนาะพวกโซนท้ายตาราง แต่ราคาต้องบอกว่ามันแข็งนะ ราคาทอมโซ่มันแข็งนะ มันลงมาหน้าปอก็จริงนะแต่ดูหน้าบอร์ดเอกชนรายนี้นะ ปอเนี่ยมันยังได้น้ำแค่84นะครับแล้วครึ่งลูกเนี่ยมันยัง ได้เต็มเสีย89นะครับได้เต็มเสีย89แล้วก็ ถามว่าหน้าปอของทอมโซ่ไหวไหม พอได้ลุ้นน่ะ เรทราคามันไม่น่าถึงแพ้นะแล้วไปดูใน handicap ครึ่งแรกไอเนี้ยหน้าเสมอต่ำมาก 5-6 เอง หน้าปอยังได้เต็มเสีย87นะครับ ดูแล้วคู่นี้ก็ยังน่าอยู่ทอมโซ่อะนะ อ่ะนี่คือชุดของ นอร์เวย์เอลิเตเซเลียนคืนนี้นะครับ เพราะงั้นถ้าเราดูนี่ ไม่มีรองเลยนี่หว่าเนี่ย <laughs> บอลคืนนี้เนี่ยทัศนะดู ไอ้คู่แรก โมหน้าปอก็ยังน่าไปใช่ไหม คู่ที่2ออสเนี่ยราคาเสมอบวก10กับหน้าปอก็ยังน่าอยู่นะครับ ริวสตอมนะครับอยู่หน้าปอนะครับก็ยังน่าอยู่เพราะว่ามองพวกนี้มันไม่น่าถึงแพ้หมดเลยเนี่ย3ตัวเนี้ย แล้วก็ไอ้หน้าปออีกตัวหนึ่งก็คือ ไอ้ทอมโซ่นะครับไอ้ทอมโซ่เพราะฉะนั้น บอลที่ต่อหน้าปอเนี่ยอยู่หมดเลยนะ แล้วก็บอลราคาแพงเนี่ย บอลราคาแพงมี3ตัวเนี่ยผมมองว่าตัวที่น่ากลัวที่สุดกลายเป็นจ่าฝูงอย่างโบโดกิมนะครับ ส่วนไวกิ้งเนี่ย ไวกิ้งกับ SK Bar เนี่ยผมว่าน่าจะทำได้นะสกอร์ 2-0 ดูอย่างนี้นะ ดู fixed odds ชุดอย่างนี้นะ เดี๋ยว วันเนี้ยบอกตรงนะถ้ามันไอแหล่งที่ผมดูข้อมูลแล้วไอตารางอ่ะมันสำคัญที่ตารางเนี่ย ตารางเหย้าเยือนน่ะมันไอที่ใช้เมื่อคืนเนี่ยมันไม่ละเอียดไม่รู้มันจะกักไว้ทำไมมันไม่ลงหมด นะ5เกมล่าสุด ทั้งการเล่นเป็นทีม 5 นัดโดยรวมล่าสุดนะครับ แล้วก็ความเป็นเจ้าบ้านความเป็นทีมเยือนน่ะ มันเอามาลงแค่นัด 2 นัดน่ะในบอร์ดของ ที่ผมเอามาเมื่อคืนน่ะมันดูแล้วมันก็ยังแป๊กๆอ่ะแล้ววันนี้ ลองเข้าบอร์ดที่มัน ผมใช้ประจำเนี่ยไอตัวตารางเนี่ยมันยังเข้าไม่ได้เลยนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีแหล่งที่ดูในเรื่องของตารางเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ ทุกคนก็ มีความสามารถเฉพาะตัวที่แตกต่างนะครับบางท่านอาจจะหาแหล่งข้อมูลได้ดีกว่าผมอีกก็แนะนำกันมาได้นะครับผ่านทางคอมเมนต์เนาะ ก็ แนะนำกันละกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะ จบที่นอร์เวย์นี่แหละนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย มารวบตัวที่เหลือให้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับที่สำคัญคือแชร์นะครับแชร์ให้หน่อยนะครับ สำหรับเพื่อนที่ ติดตามแล้วนะครับก็เข้ามาถูกใจกับแชร์ ให้หน่อยนะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครรับทัศนะได้นะครับข้อมูลที่ผม มีนะผมก็จะส่งผ่านไปถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ก็ แอดมาได้ที่ ไลน์ ID นะครับ ทีเด็ดนะมูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้เนาะ ไงก็เดี๋ยวมีคลิปที่2ครับคลิปนี้เพื่อนๆก็ทำกันบ้านกันต่อแล้วกันนะผมก็มา ตีแผ่ตรงนี้ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ